ใครอยากลงขายหนังสือใน TikTokShop นะคะ ดูคลิปนี้เลยค่ะ ไปเริ่มกันที่ TikTok Shop Seller Center ค่ะ แล้วก็กดเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ อ่ะพอเรากดเข้าไปปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เรากรอกชื่อผลิตภัณฑ์ก็คือชื่อหนังสือนะคะ และหมวดหมู่ที่ครูนอร่าเลือกใช้ในการลงหนังสือของครูนอร่านั่นก็คืองานอดิเรกค่ะ กดเข้าไปปุ๊บค่ะ เลือกไปที่ความบันเทิง มันจะมีคำว่างานพิมพ์และโปสเตอร์ค่ะ กดตรงนี้เข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปใส่รูปปกหนังสือนะคะ ที่เราจะนำมาจำหน่ายนะคะ ของครูนอร่าก็หนังสือสอนทำ TikTok Marketing นะคะ Pre-order นะอ่ะหลังจากนั้นก็ใส่น้ำหนักค่ะนะแล้วก็จะมีตัวแปรนะคะ ตัวแปรของครูนอร่าก็จะมีแบบ หนึ่ง เล่มแล้วก็ สอง เล่มนะคะ ซึ่งราคา สอง เล่มก็จะคุ้มค่ากว่าเนาะ สำหรับคนที่อยากจะซื้อเผื่อแผ่ให้เพื่อนๆ หรือว่าครอบครัวประมาณนี้ เมื่อใส่ข้อมูลครบถ้วนนะคะ มันก็จะขึ้นข้อความว่ายินดีด้วยเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของคุณสำเร็จแล้วเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็มารอให้ TikTok เขาตรวจสอบอีกทีนะคะ รอแบบใจเย็นๆเดี๋ยว